สวัสดีครับพบกันวันนี้ก็จะมา ซ่อม เสื้อ เป็นเสื้อสูบมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นของเวฟ110i มาบ่อยครับตัวนี้ มาบ่อยจนไม่รู้จะพูดยังไงละ อันนี้เป็นของเสื้ออะไร อันนี้ก็ ขันแรงเกิน แล้วก็เกินจนทะลุ อันนี้ก็ขันเกินจนแตกน็อตปล่อยน้ำมันเครื่อง โอ้เบาๆกันหน่อยนะครับพี่น้องช่าง อันนี้ ก็ เคยลงคลิปไปหลายรอบหลายทีแต่ก็มาทุกที คนรู้ก็รู้คนไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับอาการนี้ก็คือ เกิดจากยางกิ้งยางกด โซ่น้อยหย่อนโซ่น้อยยานนะครับประมาณนี้ เนี่ย มาบ่อยครับ รถส่วนมากที่มันหย่อนเร็วยานเร็วเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ปล่อยให้น้ำมันเครื่องแห้งนะครับไม่ค่อยดูแลเรื่องน้ำมันเครื่องประมาณนี้แหละ สตาร์ทขี่ได้อย่างเดียวนะครับมันก็เลยเกิด มันทะลุ ให้ดู ทะลุมาเลยนะครับ งัดออกตัวงัดก็ไม่ดี เอาอุ้ย ยิ่งจะแตกไปใหญ่ เนี่ยเห็นไหมมันทะลุอย่างเงี้ย มันอยู่ด้านบนนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้นะครับ ขันน็อตยางกิ้งโซ่ตัวกลางด้วยนะครับ ดูเสื้อลูก เสื้อลูกก็มีรอยบ้างนะครับ มีรอยบ้างนิดๆนะครับ กล้องก็ไม่ซูม มันย้อนแสง ใช่ไหม เนี่ย ตัวนี้ยังหนาอยู่นะครับเนี่ย ยัง standard เดิมๆอยู่ปะเก็นก็เดิมๆอยู่นะ แต่ไปแล้วนะครับรหัส KVB KWB เอ๊ะ KWB เนี่ย คลิก 110i ไหมเนี่ย วิธีแก้นะครับทำตัวนี้ตัวเดียวใช้ได้ โอ้จนกว่าบริษัทเขาจะหยุดผลิตเสื้อตัวนี้แหละ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เนี่ย ไอเนี่ย สามารถ ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้คืออะไรทุกท่านที่ดูเคยดูคลิปก่อนๆ 2-3 ปีที่แล้วที่ลงไป เราก็จะพอรู้ว่า อันนี้คือเศษเหล็กดีๆนี่แหละครับเศษเหล็กดีๆผมเอามาแต้มเชื่อมหน้าเชื่อมหลังนะครับ ไม่ได้คิดจะแบบว่าไปซื้อเหล็กความหนา4 หุน 5 หุนมาตัดนะแต่ว่า มันเศษอยู่เนี่ย เดี๋ยวที่ทำงานเนี่ยก็เลยตัดมาเอ๊ะ เวลาเราจะเชื่อมนะครับปัญหามันอยู่ตรงไหน เวลาเราเชื่อม รอยเชื่อมมันก็จะ ภาษาอีสานบอกว่ามันหยดเนาะมันหยดลงไปข้างล่างนะครับรอยเชื่อมพอมันลงไปข้างล่างปุ๊บ มันย้อนแสงไหม พอรอยเชื่อมมันลงไปข้างล่างปุ๊บนะครับเวลาเราจะแต่งจะต้องใช้ดอกเอ็นมิลหรือว่าหินเจียเกียร์แต่ง เสียเวลานะครับผมทำตัวนี้ขึ้นมาเลย ไปทำเรียวๆหน่อยนะครับ เรียวหน่อยผมก็จะเสียบเข้าไปด้านนี้ ก็สันตัวนี้นะครับสันตัวนี้ผมก็จะทำ เนี่ยมันรอยเชื่อมมาหลายทีแล้ว ตะไบให้มันเรียบ เรียบบ้างไม่เรียบบ้าง ผมก็จะทำให้มันเรียวๆให้มันความหนาเท่ากับประมาณนี้ ก็จะเสียบเข้าไปนะครับ สังเกตมันจะแน่นเกือบฟิตพอดีเห็นไหม ตัวนี้ก็เกือบฟิตพอดี ทางนี้ก็ ฟิตประมาณนี้ มันจะดันเข้าไปอีกไม่ได้แล้วครับมันสุดแล้ว มันดันมาสุดแล้วเพราะมันเป็น paper ไงเพราะว่าตัวนี้มันเป็น paper นะครับ สังเกตมันเป็น paper ไหม เหล็กผมสอดเข้ามันก็เป็น paper เดี๋ยวตี มันก็ทำเป็น paper มันก็จะเข้าไปมัน ตัวนี้ตัวเดียวนะครับแต่ก่อนไม่ได้ทำไว้หรอกนะครับรู้สึกว่ามันมาบ่อยแล้วภาคหลัง มาบ่อยก็เลยตัดสินใจทำมันเลยนะครับ ทำมันก็ โอ้ ดีครับ ทำเชื่อมเสร็จดึงออกปุ๊บส่งลูกค้าเลยไม่ต้องมานั่งตกแต่งอะไรมากมาย ก่อนจะเชื่อมก็ไปทำความสะอาดดีๆหน่อยแล้วก็ เชื่อมนะครับ เพราะว่าข้างล่างมันกันไว้แล้วมันไม่มีสิทธิ์ไหลลงหยดลงเนาะ มันก็สามารถช่วยได้ ดีนะครับสูตรนี้ลองทำดู มาบ่อยไม่อยากให้มาแล้วครับผม มาบ่อยเกิน ไอ้นี่อะไรนี่ บางครั้งก็เพื่อนช่าง ก็ดูไม่ค่อยออกแล้วว่าอันไหนรอยร้าวไม่ร้าวนะครับ เนี่ยเขาแต้มมาซะเยอะเลยบอกว่านี่รอยร้าวดูให้ผมหน่อยนะ ผมก็บอกแล้วมันไม่ใช่รอยร้าวพวกนี้มันเป็นรอยหล่อจากโรงงานเนี่ยอย่างนี้ มันไม่ร้าวนะครับแต่เขาก็หมายมาดูให้หน่อยเขา คือคนรู้ก็รู้คนไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับเขาก็ ไม่หมายมา น็อตขาด เอาน็อตออกด้วย อันนี้แต้มมาเพื่ออะไร ขีดมาผมก็งงไปเลยขีดมาหลายอย่างเลย แต่อันนี้ร้าวจริง แต่นี้ร้าวจริง อันนี้ก็ จะไปเชื่อมนะครับผมทีนี้ การเชื่อมมันก็มีหลายแบบนะพี่น้อง บางคนก็เชื่อมแก๊สเชื่อมไฟฟ้า เอาที่ถนัดนะครับเอาที่ทุกท่าน ถนัด อันนี้ผมมาทำให้ดูเฉยๆว่า ว่าผมทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันใช้ได้ดีไหมนะครับ ทำไมถึงต้องทำเพราะว่าเนี่ยเห็นไหม เวลาเราเชื่อมไปนะครับมันจะเกิดช่องว่างมันก็จะ ไม่ลงไปเยอะนะครับมันก็จะไม่ลงไปเยอะ ก็หาอะไรจับดีๆนะครับ ผมก็ทำ ของผมไปงั้นแหละเป็นบ้างเป็นบ้างครับไม่ได้จับ อะไรมากมายนะครับ เวลาเราเชื่อมไปนะครับมันไม่หยดลงไปนะครับ คือมันจะหยดลงไปอยู่แต่ว่ามันไปหยุดไว้นะครับมันไปหยุดไว้ สังเกตไหม สังเกตนะมันไปหยุดไว้ถ้าเราไม่มีเหล็กไปรองเนี่ย ไปมั่วเลยนะครับถ้ามีเหล็กไปรองไปมั่วเลย เราทำแบบนี้มันช่วย save เวลาให้เราได้ครับ save เวลา ทำให้เราทำงานง่าย สะดวกครับผม แล้วถามว่าเอาเราผมไปเขี่ยทำไมนะครับ ผมไปเขี่ยทำไมให้ดูใกล้ๆ ไม่รู้จะเห็นไหมเนี่ยผมเขี่ยเพื่ออะไร ผมก็เขี่ยเศษ ที่เป็นคราบสกปรกออกนะครับเวลาเชื่อมมันก็จะไม่หยดลงไปเด้อนี่เด้อเห็นไหม ก็ลองทำดูครับทำตัวเดียวหากินได้ตลอดชีพเลยนะเนี่ยตัวนี้ นอกจากบริษัทเขาจะหยุดผลิตเสื้อตัวนี้ออกมา พวกเสื้อเวฟ ร้อยนะครับเวฟร้อย110พวกนี้ก็ยังใช้ตัวนี้อยู่มาบ่อยครับผม ก็ซ่อมเป็นบ้างไม่เป็นบ้างครับ ก็เป็นแนวทางขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอตัวทำงานนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ เชื่อมเสร็จแล้วจะเอาออกให้ดูนะครับ วิธีเอาออกของผมก็ง่ายๆ มันเป็น paper ฝั่งไหนนะครับฝั่งทางนี้นะครับ ให้ดูรอยเชื่อมกัน <laughs> รอยเชื่อมก็ไม่สวยหรอกนะครับ ก็ นี่แหละปะไว้นะครับปะไว้ที่มันแหว่งๆเนี่ย เห็นไหม แหว่งๆแล้วปะไว้แล้วครับเวลาเอาออกแล้วก็ กระแทกหน่อยนึงนะครับมันจะลงแรงไปไหมนะ มันร้อนนะครับเดี๋ยว หาอะไรรองมือหน่อยเนี่ย สังเกตรูด้านในเห็นไหม มันก็จะไม่หยดภาษาอีสานว่ามันไม่หยดลงไปนะครับผม เราไม่ต้องไปแต่งมันนะครับปล่อยมันเลยขอแค่ไม่รั่ว มันไม่รั่วไม่ออกก็พอนะครับเนี่ย ครับ อันนี้ก็ทำเสร็จรับตังค์ จบรับตังค์นะครับ โอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ซ่อมเป็นบ้างไม่เป็นบ้างครับสวัสดีครับ